เอ๊ะจ้างมาหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ อันนี้ลูกค้าตัวจริงนะคะต้องแจ้งก่อน
อา นี่คือหลังดูดไขมันทันทีใช่ไหมคะคุณดาวคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ดูดไขมันเสร็จปุ๊บนะคะ
โอ้โฮ
ออกห้องผ่าตัดมาไม่ถึง1นาที two turn เลยค่ะ มันชิลมันไม่เจ็บค่ะ ที่เอาออกไปเขาเรียกว่าโหลใช่ไหมคะเต็มเลยมันสะใจมากเลยค่ะทุกคนตอนที่มันไหลออกมาใช่ไหมคะแบบว่าสุดยอดมากเลย
ใช่
แล้วเรามองเห็นมันออกไปจากขาเราอะสุดยอดแล้วมันไม่เจ็บคุณหมอมือเบามากแล้วก็การบริการทุกอย่างคือดีมากโอ้โห
อืม อา
ห้องผ่าตัดแบบดูดีมากเลย คือแบบไม่น่ากลัวเลยค่ะ คุณหมอก็ enjoy อะค่ะแนะนำเลยนะคะ ต้องมาทำที่คุณหมอลูกหนูนะคะที่นี่เลย
อืม
คือคุณหมอเขามีประสบการณ์ 15 ปี เราก็ดูมาหลาย ๆ ที่เหมือนกันแหละแต่เรามั่นใจที่นี่ละเพราะเราเข้ามาเราประทับใจเราก็ทำเลย คือแบบเราจ่ายเงินไปก้อนหนึ่งในการทำการดูดไขมันไม่มีค่าใช้จ่ายหลังจากที่เราทำการดูดไขมันเสร็จ
อา
การบริการหลังการขายคือดีมากเลย เขาดูแลเราอ่ะ 6 เดือน first impression เป็นยังไง
อื ม
ตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น ให้ลองเปิดใจนะคะ
ค่ะ
ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลดูดไขมันของคุณหมอลูกหนูดูก่อนนะคะ จะไม่มีทางผิดหวังเป็นอันขาดค่ะ แล้วก็การบริการที่อบอุ่น เปรียบเสมือนคนในครอบครัว การดูดไขมันเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตัดสินใจมาทำเลย แล้วก็แบบหายไปเลย
อืม
ไม่ต้องออกกำลังกายเลยค่ะ
หายไปเลย
เราเป็นคนที่ชอบใช้วิธีทางลัดอยู่แล้ว เพราะว่าเราอ่ะอยากสวยอะค่ะ